สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวคำมาผสมมีจ้า
แม่ชื่อนางพัฒน์ สุธีประภาค่ะ
นางสาวบุญหลอมผสมมีค่ะ
เพื่อเอามาทำทุนทอผ้าไหมอะค่ะ
สำรองไว้เพราะว่า
เอามาเป็นทุนสำรอง
บางเทื่อมันก็เลี้ยงบ่ทัน จั่งแม่นี่แม่เลี้ยงเองแม่นบ่ มันก็บ่ทัน จั่งอยู่นี่ม่อนก็งาม แต่ว่าบ่ได้เลี้ยง มันฮ้อนแฮง เลี้ยงเอาม่อนมันตายหมด เลี้ยงแบบตามพื้นบ้าน บ่มียามีหยัง
ขายได้ ส่วนมากเขาจะไปซื้อตรงที่เราทออยู่เลย ไปสั่ง เขาจะเอาสีนี้นะ ลายนี้นะ เขาจะสั่งอย่างนี้เลยค่ะ เราทอ แต่แม่นี่เป็นคนทอกี่โบราณอยู่ที่บ้าน คือกลุ่มนี้เขาจะมีสามกี่ มีกี่นี้ มีกี่คนนี้ มีกี่แม่ ส่วนมากจะมีคนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
ขายออนไลน์ ซื้อ ออนไลน์ก็ลง ขายออนไลน์ด้วย
รายได้ประมาณตก ถ้าเป็นแม่ขายก็จะ 1,600 ต่อผืน ส่วนนี้หรือก็ทำไว้ชำระหนี้ ส่วนนี้ก็ใช้มั่ง ไว้ซื้อไหมมั่ง ก็คือความชอบ ความชอบ อยากทำ อยาก
ตั้งแต่
ก็ตั้งแต่สมัยแม่เขาพาทำมาค่ะ
แม่พาทำมา
ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเนาะ
คือ
ที่ทำมานี่มีแรงบันดาลใจเพราะอะไร ความอยากได้เท่านั้น มันสวย อยากให้ลูกหลานได้ใส่ แม่คิดว่าแม่อยากได้กี่มาเพิ่มอีก แม่จะหาทุนที่ไหน แม่จะขอช่วยให้ประธานสตรีหามาช่วยหน่อย แม่จะสอนชุมชนของแม่นี่ ลูกหลานของแม่ แม่คิดว่าจะสอนให้ จะพัฒนา อยากให้ลูกหลานได้เป็น แม่ ยังไงแม่ก็ไม่หยุด เขาส่วนมากเขาถามว่าได้แรงสนับสนุนมาจากไหน ขายบัวแล้วก็ขายข้าวบาง
สวยสดใสไหมบะฮี